ครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเคทครับทุกคนโอเคครับผมและแล้ววันที่ผมรอคอยก็มาถึงนะครับทุกคนคือวันที่เกียร์คริสต์มาสมานะครับทุกคนคือตอนนี้แบบตอนแรกผมวางแผนไว้ฮะทุกคนว่าจะเปิดแบบ เปิดซักไอ้นี่นะฮะตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าจะเปิดเกียร์คริสต์มาสเนี่ยหนึ่งพันแต่ผมระหว่างทางนะผมเปิดโคโลโบไปที่สามร้อย ruby นะครับทุกคน สามร้อย ruby ไม่ก็หกร้อยนี่แหละแล้วสุดท้ายมันก็เกลือนะครับทุกคนคือแล้วก็เลยมี ruby แค่นี้นะครับทุกคนก็ต้องทำใจเปิดเท่านี้ด้วยนะครับทุกคนส่วนเกียร์รอบนี้นะครับมาชิ้นใหม่แค่ชิ้นเดียวนะครับเป็นเหมือนจะเป็นช่องกลางนะ เป็น เป็นโล่นะครับโล่ศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาสนะฮะมีชิ้นเดียวที่เพิ่มเข้ามานะครับทุกคน ชิ้นอื่นบอมีนะครับ คือรอบนี้เพิ่มน้อยเหมือนกันนะไอ้ตัวบินมันไม่ค่อยเก่งนะครับเพราะมันเป็นบินสายไหวพริบนะครับเป็นป่วนมากหาทุกคน แบบไม่ได้จบอ้อมอะไรอย่างงี้นะ ส่วนมันมีบินดุอยู่ในตู้นะครับใครที่อยากได้บินดุก็ไปจัดกันได้ครับทุกคนคือแต่ผมจะเปิดเอา เอาคางูระนะครับดีกว่า เป็นหลักผมได้ตัวเพิ่มแร่เป็นสามตัวนะครับแต่ไอตัวแบบที่มันเป็นธาตุไม้มันเป็นเพิ่มสามร้อยนะถ้าคางูระมาก็เพิ่มอีกหนึ่งพันครับเจ้าวันนี้ ปั๊บ เฮ้ยฮันนี่โดนเล่นแล้วครับจังหวะนี้คือเปิดอะไรก็ได้ครับผมไม่หวังเกียร์พวกเจ็ดแปดดาวผมหวังกระดิ่งนะครับทุกคนคือไอดีแบบ ไอดีแบบผมเนี่ยมันต้องการกระดิ่งเยอะนะครับทุกคนไม่รู้แปดร้อยจะได้กระดิ่งเท่าไหร่นะครับทุกคน อันนี้ไม่อยากได้คือเสื้อคริสต์มาสนะฮะ ถ้า เฮ้ยกระดิ่งอยู่ไหนเพื่อน อู้รอบนี้เกลือนะเมื่อกี้สองชิ้นไม่คุ้มนะครับทุกคนปกติคริสต์มาสมันออกเยอะกว่านี้นะ โอเคครับผมไปกันต่อ คือเราลองไปเท่านี้นะก็ต้องเปิดเท่านี้ครับเพื่อนๆ เฮ้ยธนู เฮ้ย อะไรวะกระดิ่งไม่ออก กระดิ่งไม่ออกแม่งเหลือสี่ร้อยยังไม่ได้กระดิ่งสักอัน คือผมดูทรงเหมือนจะแย่เพื่อน กระดิ่งกระดิ่งเออกระดิ่งหนึ่งอัน เฮ้ยไม่ออกยากจังวะเพื่อน ปกติมันออกยากอย่างนี้เหรอวะปกติคิดมันได้เยอะนะ แม่งได้กระดิ่ง สองอันไอ้ <laughs> คำหยาบมาเลยครับจังหวะนี้ คือเปิดไปโคตรเยอะแม่งได้กระดิ่งสองอันเองเหรอ เฮ้ยเกินไปเปล่ามันเล่นผมหนักกว่าเฮ้ย เดี๋ยวผมขอดูหน่อยกระดิ่งใส่ใคร เป็นกระดิ่ง ได้มาสองอันผมผมแย่เลยฮะได้มาสองอันนะ กินใส่กระดิ่งไว้ก่อน คือต้องการหลบเยอะ เอ้ยผมน่าจะต้องตามล่ากระดิ่งเพิ่มว่ะเพื่อน ทีนี้อ่ะทับไปเลยเฮ้ยผมมีเหล้านี่หว่าเอาเรื่อง เดี๋ยว เอาไงดีวะ ชีวิต ดันมันเกลือเพื่อนผมไม่รู้ถอดเกียร์อะไรดีวะ วินเลือใส่เป็นเหล้าไม่ต้องหลบแม่งเลย กูนินไม่ต้องหลบเหรอ ผมผมอ่ะเมกวินไม่ต้องหลบไป เมกวินมีอยู่แล้วนะมีชิ้นเดียวละ เมกูมินใส่เหล้าโนหลบ เรียบร้อยอย่างเงี้ยแบบโดนโดนตะแทกทีกระเด็นนะอย่างเงี้ย โอ้ยผม ผมแม่ง น้อยเกิน ผมก็ลืมปิดการแจ้งเตือนอัดคลิปนะคือแบบตอนนี้ กระหน่ำซัมเมอร์เทลอะ ใส่ใครดีอะ ตัวนี้ก็ไม่มีกระดิ่งให้นี่ดีกว่า ผมมีกระดิ่งอีกสองอันเหรออีกกระดิ่งสองอัน ใส่ตัวนี้ กับแทงนะตัวนี้นะโอเคใส่ตัวนี้ก่อน นี่ใส่เป็นกระดิ่ง ผมแล้วท้อว่ะแปดร้อยรูบี้ผมได้นิดเดียว เก็บยังนานนะ ใส่ไป ถอดให้หมดเอา ผมต้องน่าจะต้องไปฟาร์มอีกสองร้อยรูบี้นะครับน่าจะรอปิดลีกนะ ก็ต้อง มาอัพ มาสุ่มเพิ่มเผื่อจะได้เก็บกระดิ่งติดไม้ติดมือเพิ่มนะ โอเคครับแล้วผมค่อยอัพรอบทุกรอบแล้วกันครับเพื่อนๆไม่นั้นมันยาวนะ ถือว่า ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะแปดร้อยรูบี้แม่งได้กระดิ่งสองอันเองอ่ะคิดแม่ ครบอะไรวะเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมผมใช้คำพีคำเคี่ยวเลยแล้วนะ ได้น้ำหนักนะคนกินอ่ะ โอเคครับใครที่แบบชอบความเกลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม